น้องๆทุกคนเนี่ยรักในประเพณีของไทยเพราะฉะนั้นช่วยกันสนับสนุนนะคะ
สวัสดียามบ่ายค่ะ
ให้น้องๆเพราะว่าน้องๆเนี่ยจะเอาสนุกเนี่ย
สวัสดียามบ่ายทุกคนทุกท่านนะคะบ่ายสามบ่ายสี่แล้วเนาะ
ไปให้กับสภากาชาดไทยนะคะ แล้วก็เชิญชวนประชาชนทุกคนนะคะเสาร์อาทิตย์นะที่งานกาชาดสวนลุมเนี่ยเวลา 1 ทุ่มตรงมาที่นี่เลยค่ะ
วันนี้แม่น้อยออกไปข้างนอกออกไปทำธุระข้างนอก ก็ เพิ่งจะเข้ามา
นะของนายิกานะคะมาชมการแสดงของน้องๆนะคะ
ออกไปแต่เช้าแล้ว ออกไปแต่เช้าแล้วเพิ่งเข้ามาไม่ได้ทำคลิปอะไรกับเขาเลย
ทุกเสาร์อาทิตย์ 1 ทุ่มตรงค่ะเชิญนะคะ
ก็ มาทักทายกันยามบ่ายบ่ายแก่ๆนะคะทุกคน
สะกิดข่าวสาม เรื่องของชาวบ้าน
วันนี้ออกไปข้างนอก
คืองานของเรา
ไปหา เล่นหาเที่ยวตามภาษาคนไม่มีเวียก <laughs> ใช่ไหมทุกคน
จะมีสักกี่ครั้งที่ลีน่าจังออกไปข้างนอก และไม่มีดราม่าตามมาครั้งนี้ก็เหมือนกันนะครับลีน่าจังนะครับเธอก็ไปเที่ยวงานกาชาดที่สวนลุมนะครับช่วงแรกๆของเธอไปครับเธอก็ไปถ่ายทอดสดนะครับทำคลิปบ้างอะไรบ้างก็มีผู้คนนะครับให้การต้อนรับเธอแล้วก็มาขอถ่ายรูปเธอ
แต่ เรา คนไม่มีเวียกมีงาน ออกไปก็ ไปหาอยู่หากิน เข้าร้านทำสวยบ้าง ไปซอยผมมาใหม่เป็นไงโอเคไหม
เหมือนดาราดัง
ดูโอเคไหม
เหมือนเขาบอกเลยนะครับเน็ตไอดอลประตูน้ำซึ่งเน็ตไอดอลประตูน้ำครับเขาไปเที่ยวงานกาชาดครั้งนี้นะครับก็
<laughs> ช่วงนี้โอเคไหมคะทุกคน ก็ ทำไปบ้าๆบอๆ
เห็นบรรยากาศแล้วก็สนุกสนานดีนะครับแต่ว่านะครับดราม่าก็ต้องเกิดกับเธอจนได้นะครับเนื่องจากเธอไปถ่ายทอดถ่ายทำรายการของเธอนะครับแล้วก็ไปลักษณะเหมือนจะไปมุงดูเหมือนจะไปยิงปืนนะครับ
ไว้ยาวบ้างไส้สั้นบ้างเราก็ <coughs> นั่นแหละ ก็ นี่แหละตามสบายเนาะอยากทำอะไร ไม่แพงหรอกซอย
แต่ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเขาบอกว่านะครับถ้าจะยิงปืนให้ไปต่อแถวโอ้โหตอนที่แรกเธอก็กะว่ายื่นด่างนะครับเธอก็ไม่ต่อล้อต่อเถียงเพราะว่าเป็นงานกาชาดเธอน่าจะกลัวจะ
สะซอย 250 บาท แต่เล็บเราทำเอง เล็บแม่น้อยทำเองไม่ต้องไปจ้างเขา เล็บนี่เราทำเองได้ทาได้ นี่แต่ผมเราก็ไป
งานจะพังอะไรประมาณนี้กลัวจะ มีคนมาลุมดูเธอหรือว่ากลัวเธอจะเสียหายในงานนั้น
ส ระไปซอยได้
ซึ่งเธอเก็บความรู้สึกได้ดีมาก
นั่นแหละ
แต่พอเธอกลับไปถึงบ้านโอ้โหพระเจ้าช่วยทอดไปดูเหตุการณ์นี้พร้อมๆกัน
ไม่มีเวียกมีงานอะไรก็ออกไปตามภาษาแม่น้อยแหละ ออกไป เที่ยวไปกินหากินก๋วยเตี๋ยว กินข้าว อยากกินอะไรก็หากินนิดๆหน่อยๆนั่นแหละ
เจ้านี้ไม่กินเหนียวคือ ให้แบบ
เราก็
กินได้ตามสบายเลย
อยากทำอะไรก็ทำตามใจของเรา
เนี่ย แบบอันเนี้ยไม่เหมือนมีร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อเยี่ยนั่น
เพราะเราอยู่คนเดียวเราไม่ต้องไป
เยี่ยที่สุดเก็บทุกอย่างเยี่ยค่ะพี่ก็เก็บ
เกรงใจอะไรใคร จะออกไปตอนไหนก็ออกไปได้
ค่าน้ำแกงก็เก็บ
จะกลับมาตอนไหนก็กลับมาได้
เก็บแม่งทุกอย่างนี่เขา ให้กินเลยเนี่ย
สบายสบาย แม่น้อย
ตามใจชอบ
แม่น้อยของแม่น้อยเป็นอย่างนี้ล่ะ
แล้วเมื่อวานนี้อีดอกทองคนหนึ่งอ่ะ
อยากออกก็ออกไม่อยากออกก็นอนอยู่บ้าน
ที่งานกาชาดที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยอีควาย
ถ้าออกก็เสียเงิน ถ้าไม่ออกไม่เสียตังค์
ช้างเย็ดอีโง่ เธอไปถ่ายไลฟ์สด
ถ้าออกนอกบ้าน อย่างน้อยๆถ้าเราออกนอกบ้านนะอย่างน้อยๆแหละ
มึงรู้ป่ะไอสัตว์ไลฟ์สดเสร็จเนี่ยคนดูมึงเป็นล้านเนี่ยคนก็แห่กันไปเนี่ยไปเที่ยวที่บูธสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เงินก็จะเข้าสภากาชาดอีกเป็น 10 ล้าน
ไม่เสียมากก็เสียน้อย ถ้าเราออกนอกบ้าน
โง่ มึงน่ะไปยืนเพื่อเข้าคิวยิงปืนน่ะอย่างมากเขาก็ได้จากกองมึงเนี่ย 60 บาทควาย
ลองได้ออก เสียแน่นอนไม่เสียมากก็เสียน้อยถ้าอยู่ในบ้าน
มึงรู้ป่ะมึงซื้อเป็นเล่มเลย1,500กูให้ทิปลูกตำรวจอีก
เราอยากกินเราเดินไปเซเว่น
1,000ตรงเวทีร้องเพลงที่บูธสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ถ้าเราไม่อยากกิน เราก็ทำกับข้าวกินเอง
แล้วของขวัญได้กูไม่เอาแต่กูสละมึงให้มึงรู้หรือเปล่า
มันก็ไม่ได้เสียตังค์ เนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็
อีควาย ถ้าไปถ่ายทำรายการ
อย่าไปคิดอะไรให้มันมาก
กูไม่ได้อยากจะไปยิงปืนหรอกไปถ่ายทำรายการเพื่อแนะนำให้คนรู้จัก
ทำอะไรก็
ว่าที่งานกาชาด 11-22 ธันวาเนี่ยที่บูธสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ทำไปเถอะอันไหนเราจะสบายใจ จะไปซีเรียสอะไรให้มันนักหนา
ไม่ใช่มีแค่ตำรวจ ไปปาตำรวจตกน้ำ
คิดว่าเราทำไปแล้ว
ไม่ใช่ว่ามียิงปาเป้าลูกโป่งด้วยมียิงปืนโดยมี
เราสบายใจ ไม่ได้ไปเบียดเบียนคนอื่นไม่ไปทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนทำไปเถอะ
ตำรวจเนี่ยเขาเรียกอะไร อรินทราชมาสอนฝึก จริงอีควาย
ละยังไงเราจะสบายใจยังไงเราจะมีความสุขทำไปเถอะ
ด่ากูทำไม สารเลวกูไม่ได้ไปแย่งคิวแซงคิวใครไปถ่ายทำรายการ
ไม่ต้องไปเกรงใจคนนั้นคนนี้หรอกเพราะอะไร
ไลฟ์สดมันต้องจำกัดเวลาทำให้ไม่เกิน 15 นาทีคนดูหนีหมด
เราไม่ต้องไปกลัวใครเพราะเราไปทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน
อีควายมาด่าทำไม
เราไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร เราพอใจไปเราก็ไปพอใจกินเราก็กินพอใจเที่ยวเราก็เที่ยว
ลูกน้องกูบอกว่ามึงยืนด่าอยู่นั่นในนี้ว่ากู ไม่มีคลิป
เราอยากนอนเราก็นอนเราไม่ต้องไปเกรงใจใครอ่ะ
มีคลิปกูจะไปแจ้งความให้มึงเข้าคุกเลยไอ้สัตว์
ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้น อย่าไปซีเรียสเรื่องอย่างนี้เลย
เขาไปถ่ายทำรายการที่เราเท่ากับทรัพย์สิน
อยากทำอะไรก็ทำเถอะ อันไหนเราจะมีความสุขทำไปเถอะเดี๋ยวก็ตายแล้ว
งานกาชาดมึงรู้ป่ะ
ไม่นาน ตอนนี้ก็ 70 แล้ว
คนดูเป็นล้านเขาก็จะได้ตามไปเที่ยวตาม
อย่าไปซีเรียสเลย
ไปที่บูธสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
คนเรา ในเมื่อเราอยากทำอะไรก็ทำไปเถอะ
เพราะเงินทุกบาททุกสตางค์เขาก็
อันไหนเราสบายใจ
บริจาคให้สภากาชาดหมด
คิดว่าเราทำถูกก็ทำไป อย่าไปวอรี่อะไร อยากทำอะไรก็ทำไป
มึงไม่ต้องไปคิดเรื่องแซงคิวที่อะไรแล้วกูไปถ่ายรายการ
เพราะฉะนั้นเราจะ <coughs> คิดอะไร เราจะทำอะไร กลัวคนนั้นจะว่าเรากลัวคนนี้จะว่าเรา อย่างแม่น้อยไม่กลัวคนอื่นว่า
ดีว่าลูกน้องกูไม่ได้ถ่ายมึงไว้ถ้าถ่ายมึงไว้ป่านนี้กูไปแจ้งความเอามึงเข้าคุกแล้ว
เพราะแม่น้อยเป็นตัวของตัวเอง จะไปติดตามใครจะไปหาใคร
โง่ เขาไปถ่ายรายการ
พอใจไปหาใครก็ไปไม่พอใจก็ไม่มีใครบังคับมันอยู่ความพอใจของเรา
เอาความคิดโง่ๆของมึงไงไอ้สัตว์คิดแต่ว่าเขาจะไปแซงคิว
เราตัดสินใจกูจะไปหาคนนี้แหละใครเขาก็ห้ามเราไม่ได้ กูจะไปติดตามคนนี้แหละ
กูไปถ่ายรายการ
ใครก็ห้ามไม่ได้
ว่าเฉพาะเมื่อคืนนี้ที่พูดสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะกู
อยู่ที่ความพอใจ ของแต่ละบุคคล
ให้ไป 2,500 มึงรู้แบบซื้อลูกเล่นเนี่ย 1,500 ติ๊บ
ใจเขาใจเราก็แล้วแต่
ลูกหลานตำรวจอยู่บนเวทีร้องเพลงนั่นน่ะที่ใส่ชุดนักเรียนกูให้ติ๊บไป 1,100 มึงรู้แบบอีควาย
เขาอยากมาติดตามเรา ก็โอเคเขาไม่อยากมาเราก็บังคับเขาไม่ได้นั่นแหละ มีคนรักก็มีคนเกลียดมีคนเกลียดก็มีคนรัก เพราะฉะนั้นคนเรามัน
วันนี้ก็เลยมาแจกของขวัญให้คุณผู้ชมใกล้ปีใหม่แล้ว
ไม่สม่ำเสมอกัน คิดว่า
แม่ก็จะมีกล่องใจฟู
ลูกคนละพ่อละแม่
เราก็จะมีแจกทองกับแจกเงิน 10,000นะ
ต่างจิตต่างใจ
เนี่ยแจกทอง
ขนาดพี่น้องกันมันก็ยังทะเลาะกันภาษาอะไร
แจกทองแต่ว่าไม่ได้เส้นนี้นะ
อย่างเราล่ะคนอื่น
บาทเดียวแจกแค่บาทเดียว 40,000
มันจะเป็นอะไรนักหนาใช่ไหมคะ
เนี่ย กล่องใจ
เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดอะไรเลย
แรกๆนะครับผมก็มองนะครับท้ายคลิปเนาะเพราะว่านะครับลีน่าจังกินก๋วยเตี๋ยวเธอก็จะใส่พริกเยอะๆนะครับคุณผู้ชมแต่ว่านะครับเธอก็พูดเรื่องพริกนะครับแล้วก็ลามถึงนู่นแหละเรื่องงานกาชาดนะครับที่เกิดขึ้นนะครับโอ้โหเธอใส่ยับเลยนะครับท่านผู้ชมไม่มีเซ็นเซอร์เลยคือ
ถูกต้องไหมคะ นี่แหละแม่น้อยก็ไม่มีอะไรหรอก มาเม้ามอยกัน ให้ฟังไปเฉยๆนี่แหละ เชื่อไหมวันนี้แม่น้อยไปร้านเสริมสวย ไปร้านเสริมสวยเจอคุณยายอายุ
เธอเนี่ย
93 ปี
ไม่ได้กลัวนะครับว่าเขาจะฟ้องจะร้องเนื่องจากนะครับคนที่เธอเอ่ยถึงนะ
ทาเล็บแดงแป๊ดเลยนะ แกดังโด่งสวยมากผิวพรรณสวย 91 93 ปี
ในคลิปไม่ได้เอ่ยชื่อแต่เหตุการณ์ในงานผู้หญิงคนนั้น
แกบอกว่าแกจะแต่งไปจนกว่าวันสุดท้าย
ก็มีการถ่ายภาพเขาไปเห็นแล้วก็เขาแนะนำว่าให้ไปต่อแถวด้านหลังนะครับก็อันนี้
แกบอกแกได้แต่งตัวแกมีความสุข
ก็เป็นเรื่องเป็นราวไปข่าวที่เกิดขึ้นสำหรับวันนี้คลิปหน้าพบกันใหม่
แม่ยังถ่ายคลิปเข้ามาเลยแต่ไม่กล้าลงกลัวลูกเต้าเขาว่าให้เรา
สวัสดีครับ
นั่นแหละคนเรา มันคนเราไม่เหมือนกันเนาะ ความพอใจของคนมีความสุขเขาก็แต่ง ยัง ที่แข็งแรงอยู่เราก็ทำไปเถอะนะอย่าไปโทษกันอยากทำอะไรก็ทำไปอย่าไป คิดมากอย่าคิดเล็กคิดน้อย อันไหนเราสบายใจทำไปเถอะเนาะไม่ได้เบียดเบียนคน สุดท้ายนี้แม่น้อยก็ ขอขอบคุณ FC ทุกท่าน FC ทั่วโลกเพื่อนๆ YouTube ด้วยกัน อยู่เมืองนอกหรืออยู่เมืองไทย FC ป้าลุง ก็ขอให้มีความสุขทุกคนทุกท่าน คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองทุกทุกท่านนะคะ สุดท้ายนี้แม่น้อยก็ขอฝากทีมงานสะกิดข่าว ไว้ทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายปุ้นปุ้น ไม่มีอะไรหรอกมาทักทายกันยามเย็นนะคะ ก็ไม่มีอะไรหรอกแม่น้อย ไม่มีสาระ <laughs> อย่างนี้แหละ
ที่เราตั้งใจเรียน
สบายสบาย โอเค ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายปุ้นปุ้น
ประกวดรางวัลนะคะก็ใช้